สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกาครับ วันนี้มาอยู่กับงานล้างแอร์นะครับ งานล้างแอร์ตัวหนึ่งที่ ถอดยากนะครับยี่ห้อนี้ถอดยากมากๆ ช่างกำลังถอดอยู่นะครับเราก็ต้องถอด แผงวงจรก่อนนะ วันนี้เราจะทำการถอดเปลือยนะครับกับแอร์ฮิตาชิ ปกติจะล้วงในไม่ได้นะครับยี่ห้อนี้เพราะว่า มันไม่มีที่ถอดน็อต blower โพรงกระรอกนะครับ วิธีที่จะทำให้การล้างสะอาดก็คือต้องถอดเปลือยนะครับซึ่งแอร์ตัวนี้1ตัวนะครับล้างแอร์ยี่ห้ออื่นๆได้ประมาณ 2-3 ตัว ใช้เวลาครับยี่ห้อนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเพราะอะไรเราถึงจะต้องถอดเปลือย เจ้าแอร์ฮิตาชิตัวนี้นะครับ อันดับแรกดูฝุ่นกัน โฟกัสนิดหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันครับ มาดูครับเหตุผลที่ต้องถอดเปลือยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องตัดล้างนะเราล้างแบบถอดเปลือยก็พอ เดี๋ยวมาดูข้างหลัง ถ้าไม่ถอดเอา body ออกมาครับ น้ำมันจะหยดตรงนี้ เห็นไหมเมื่อกี้เป็นอย่างนี้ คราบฝุ่นนะครับคราบฝุ่นที่มันฝังอยู่ตรงนี้มันจะทำให้น้ำหยดลงมา ตัวนี้ก็ยังเน่าเลย มุมนี้อีกนะครับมุมนี้อีก ฝุ่น กลาง ต้องบอกว่าอย่างหนานะ เราถอดไปลงน้ำยาได้เลย นะครับถอดเปลือยก็คือถอดแบบนี้นะครับ ถอดทุกชิ้นออกยกเว้นแผงนะครับ เห็นไหมที่ผ่านมามันไม่เคยถอดเปลือยนะ ฝุ่นก็จะเน่าๆแบบนี้ ประมาณนี้นะครับการล้างแบบถอดเปลือยของ ช่างบอสลำลูกกา มาดูกันครับล้างเสร็จแล้ว ตัวนี้ใช้เวลานานมากครับ นานสุดๆนะครับ เราล้างถอดเปลือยเราจะล้างได้ทั้งภายนอกภายในนะครับ จุดนี้ก็เหมือนกัน ที่เราเห็นคราบเมือกต่างๆนี่มันเป็นคล้ายๆโฟมนะ ขัดยังไงก็ไม่ออก นะครับทุกมุม ทุกจุดเนาะ นะครับด้านหน้าด้านหลังเราล้างได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวก็ให้ช่างประกอบ